มาจนถึงคลิปสุดท้ายนะครับ ซึ่งคลิปที่สิบนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงระบบสุดท้ายกันที่ปลดล็อกตอนเลเวลสามสิบนะครับ นั่นคือระบบชิงแชมป์ ระบบเนี้ยเหมือนจะเป็นระบบที่เรียกว่าผ่านเป็นด่านๆไปดีกว่า เออ เราจะเจอคอมพิวเตอร์ซึ่งมีค่าความสามารถที่สูงมากที่เห็นเนี่ยเพิ่งด่านสิบแปดเท่านั้น แต่พลังรวมของ ตัวที่เราเจอเนี่ยสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง แปดพันสี่ร้อยสิบสอง ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีระบบอย่างนี้ค่ากำลังใจ นะ อันนี้เราจะได้มาเมื่อเราชนะแล้วก็มาใช้แลกเล่นได้ มันจะเพิ่มความสามารถให้เราแนะนำให้กดสามอย่างไปเลยก่อนเข้าเล่นจะช่วยเยอะ แล้วนี้ไอ้ที่บุกเนี่ยมันจะเราสามารถดูได้ว่าผู้เล่นที่เคยผ่านด่านพวกนี้ไปแล้วเนี่ยเขามีการจัดแผนยังไงเอาตัวลงยังไง นะ เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ เพื่อแบบเราได้ก๊อปเขาแล้วก็ดูสไตล์ให้คล้ายๆแล้วทำตามอาจจะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นอาจจะผ่านได้ชัวร์ขึ้นอะไรประมาณนั้นครับ ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะ เออ เขามาดูว่าเออเขาเล่นยังไงเข้าตัวอะไรลงอะไรอย่างนี้ นะ แล้วก็สามารถกดข้ามได้ก็เห็นแหม ทีนี้ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็กดชิงแชมป์ได้ครับ มันก็จะผ่านไปด่านต่อไปได้เลย นะ ถ้าเราชนะนะ ถ้าเสมอก็ถือว่าไม่ผ่านอยู่ดี ที่เห็น อ่า นี่เดี๋ยวลงให้ดู นะครับ เป็นการชิงแชมป์ด่านที่สิบแปด ถ้าเรื่องผ่านด่านเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ ในการผ่านแต่ละด่านเนี่ย ก็ค่อยๆผ่านไปก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบมาก ไปเรื่อยๆเนิบๆ เท่าที่ไหว นะ แล้วก็ถ้าไม่ ถ้ายังติดอยู่ก็อัพตัวละครขึ้นมา แล้วค่อยมาลองใหม่กัน อะไรอย่างนี้นะ อันนี้น่าจะชนะชัวร์ๆแล้วก็ยิงเข้าไปสองเม็ดละ พอหมดครึ่งแรกเนี่ย พอครึ่งหลังเราสามารถกดข้ามได้ครับ ไม่ต้องรอนาน หกศูนย์ ก็ผ่านไปด่าน สิบเก้า ที่เห็น แล้วก็การชิงแชมป์เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย มันจะเราสามารถแพ้ได้สามครั้งถึงจะหมดโควต้าในการลงนะครับ เดี๋ยวให้ดู คิดว่าอันนี้น่าจะแพ้นะ เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนตัว ก็แนะนำว่าให้พยายามดูก่อนนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะได้แบบเลือกปรับปรุงได้ถูกประมาณนั้น นะครับ โกก็เซฟดีนะ เอาละก็น่าจะหมดครึ่งแรกแล้ว เดี๋ยวกดข้ามไปครึ่งหลังกันเลย อ่า โอเค แพ้ลูกหนึ่ง ไม่เป็นไร ตอนที่เห็นครับ จำนวนเนี่ยมันจะลดลงจาก สอง ก็เหลือหนึ่งนะ เดี๋ยวยังไงก็ลองมาเล่นกันได้